วันปีใหม่เธอ มองภาพถ่ายแล้วใจคิดถึง เฝ้า รำพึงคิดถึงแต่เธอ มันในรักสม่ำเสมอ ยังรักเธอไม่มีเสื่อมคลาย
อ้าวฉันเคยบอก
เดี๋ยวขอร้องเพลงเดินวนรอบก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยเหยียบนะครับเดินวนรอบ
โอเค เป็นเพลงอะไร
เพลงขึ้นมาก่อนได้เลยฮะ
พอเพลงหยุดปุ๊บนะครับเราก็เหยียบได้เลยนะฮะ
เดินรอบเลยครับ
เดินนะครับ
เดี๋ยวผมบอก
ซ้ายครับวนซ้ายครับ
ผมบอกให้เริ่มได้ถึงจะเริ่มได้นะครับ อย่าเพิ่งเหยียบนะฮะอย่าเพิ่งเหยียบนะฮะ
วนซ้ายครับ สัญญาณคือเมื่อเพลงหยุดปุ๊บเหยียบได้
เอาเริ่มเลยฮะเริ่มเลยครับ เริ่มเหยียบได้เลยครับ ไม่รู้พ่อลูกไม่เจอกันเลยพ่อลูก อ้าวโอ้ยกระต่ายขาเดียว เอาแล้วผู้หมวดไปละ เอาเจ๊ติ๋มไปอีกแล้ว
โอ้โหตอนนี้มองเห็นผู้ชนะ
ผมว่า มีสิทธิ์นะฮะพ่อลูกอาจจะได้ดวลกัน
นั่นสิครับ โอ้น้ำเล็กโอ้โห
ชะ ชะ เอาเลยพ่อลูก พ่อลูก เอาเลย เอาเลยเว้ยดูดิ ดูสิ ชะ
ไม่มี
โอ้ น้องเตย
ได้ผู้ชนะแล้วนะครับได้ผู้ชนะแล้ว
น้องเตยนะครับ
สุดท้ายได้ผู้ชนะแล้วนะครับ
เอาหัวลากไปหนึ่งหัว
น้องเตยครับ
เข้าก่อนเลยเดี๋ยวเอาเหล้าเลยครับเหล้ามาตรงนี้เลย ครับ
เอาปรบมือหน่อยดิ
หัวใจฉันก็ลอยไป ถึงแดนดินถิ่นใด โอ้ใจตัว ตั้งเราก็รัก อย่าเกรงกลัวฉันใด ใจเรานั้นแน่นอน ขอให้เธอมั่นใจรักจริงรักเธอจริงแน่ใจขอวอนก่อนใจล้างลา
ขอกราบ ขอบคุณ ที่ได้รับไออุ่น การุณจากแฟนเพลง ผมแสนชื่นใจ ให้หายวังเวง เมื่อแฟนเพลงให้กำลังใจ
คนหนึ่ง
เฮ้ย
เราสองคน เราสองคน
ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์
และคุณ คน
เธอคนหนึ่ง เขาคนหนึ่ง เราสามคน
แล้วคน รักคน
เหลือกี่คน
เหลือคน
ให้ใครให้ใคร
อยู่เพื่อใคร
จ้ะ อ้าวเต้นได้เต้นเลยครับ จ้ะ
พี่จ๋า บอกว่าจะมาขอมัน เลิกดีวันจันทร์ ฝันตั้งตารอ ว่า แต่ค่าตัวน้องรับรองเหมือนเดิม เอว50ตอนแรกตั้งใจจะขาย แน่เลย พี่จ๋า บอกว่า จะมาขอมัน ปีนี้เลิกดีวันจันทร์น้องและขวัญตั้งตารอ ปีหน้า ของอื่นยังขึ้นราคาแต่ค่าตัวน้องรับรองเหมือนเดิม
ใจใจใจ ใจใจใจ หนาวลมเบาเข้าก่อนห้องนาดอนหลังคาโดเดสักเป็นลัน แต่น้องชาวนาเห็นเข้ามากินกัน เคยลำบากเรื่องปากเรื่องท้องตาตามลำกอบ ลึกๆข้างใน จากวันนี้ไปจะไม่โอวาทคนดีเพราะที่สุดแล้วเธอคือยอดหญิงที่ใจ สยบ
อันนี้คล้องนักร้องประจำนะเนี่ย
กับใครจริงจังเหมือนเธอไม่
ชาตินี้พี่รักฝากความ แม่ความรักเจ้ายังพี่จะหวังไปจนชีพ
เขาเรียกหน้าม้าค่ะ
แฟนเมืองพิจิตร ใครเห็น สักนิดก็ให้ลุ่มหลง พ่อหลวงพ่อเหลือวัดสาวชะโงกใครเห็นต้องงง กราบหลวงพ่อคงคงนั่งกันงาน ตุยชา
ยา สองเราเมื่อสายยัน ก่อนเคยรักใจพักไม่เคยกัน ทำไรใจกัน จนวันตกดิน กลับบ้านเดินเคียงสำเนียงได้ยิน
ไม่ ลิ้น
รักสิ้นดินฟ้า ทำไม สัญญาเขาคอยเขาอยู่ ไทย หัวใจเลื่อนลอย มีบุญน้อยลงคอยทั้งคืน สละฟังรักความชื่น เจ้าแต่ไป หัวใจมันถูกลืม ทั้งยืน
ครับสวัสดีครับผมชื่อยินดีไม่มีปัญหา ครับสวัสดีครับผมชื่อยินดีไม่มีปัญหา นึกเสียว่าความรัง รัง กระนำเหมือนนอนรับฝัน
รักแค่ไหน ก็รู้ ดอกไม้ ที่มี คือความคิดถึงจากฉัน ถามจะเจ็บแค่ไหน หากเธอไปรักใครสักคน ก็ลองนับสาย
เก้าอี้ไม้ละ
พรำนั่นคือน้ำตาจากใจ
เอามาเลย
ก็เลยอยากให้รู้ ก็เลยอยากให้รู้ คำทำร้ายกันกว่านี้ เพราะโลกนี้มีเธอเพียงคนเดียว ฉันจึงเสียเธอไม่ได้
ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวเช้าสดใสอีกรอบนะครับ วันนี้ทุกคนอะไร ทุกคนร่วมกันเป็นเจ้าภาพ ลืมฮะ ปกติแล้วจะเป็นเจ้าภาพคนเดียวตลอดปีนี้ก็เลยบอกว่า พวกผมเองฮะ จริงๆแล้ววันเนี้ย เขาจะมีงานเนี่ยผมยังไม่รู้เรื่องเลยเขามีงานอะไรกันเขาไปคุยกัน เลขาผมครับเลขาเล็กกับเลขาชาย เขาไปจัดการกัน แล้วเขาไปคุยกันว่าเอ๊ะวันนี้นะจะมีงานผมก็ยังสงสัยงานอะไรวะปกติแล้วยังไม่ถึงนี่นะ นะฮะ
ทุกช็อตเลยเนี่ย
ครับ จริงๆแล้ววันนี้พวกเรารวมใจกันเป็นหนึ่งเดียวจัดงานวันนี้เกิดขึ้นสำหรับพวกเรากันเองนะครับ ตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยเราจะจัดงานกันมาโดยตลอด แล้วก็ด้วยความร่วมมือของทุกคนโดยเฉพาะเฮียชยาเนี่ยนะจัดงานทุกครั้งเนี่ยนะข้าวแกนี่ไม่เคยพลาดเลยฮะเพราะฉะนั้นนะข้าวตาไก่ชนใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นข้าวตาไก่ชนนะครับที่เรากินตอนที่เราจัดงานเนี่ยอร่อยทุกครั้งนะฮะ ที่ผมบอกแล้วถ้าเกิดว่าผมจับไปแล้วผมจะไม่ปล่อยนะ
ก็ในนามชมรมวิ่งนะคะ ไม่ต้องมาสปอร์ตไลท์นะ คือ
พูดเลยฮะ
ในสมาชิกนะคะขอขอบคุณทุกคน
เฮ้ยหยุดดิหยุดหัวเราะ
เรื่องการกินของเราอย่างแรกนะคะต้องขอบคุณเฮียหนูกับเจ๊แขกนะคะที่เป็นกำลังสำคัญให้เราทุกครั้งนะคะ กินได้เป็นหัวหน้าใหญ่นะคะ แล้วก็เลขาของเราสองคนที่เป็นกำลังแนวหน้านะคะเลขาเล็กเลขาชาย ไม่แขกยกมือ แล้วก็นักวิ่งนะคะของเราที่ไปทำได้ถ้วยมาสร้างชื่อเสียงให้กับชมรมเรานะคะหลายๆคนก็ช่างภูมิออฟแล้วก็หลายๆคนที่ไม่ได้เอ่ยชื่อนะคะแล้วก็สมาชิกทุกคนเวลาร่วมงานเต็มที่ ในนามชมรมเมืองแปดริ้วแล้วก็เช้าสดใสขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะคะแล้วก็ผู้ที่มาร่วมงานวันนี้ทุกคนที่เป็นกำลังใจแล้วก็เป็นร่วมแรงร่วมใจกันให้งานทุกงานสำเร็จนะคะขอขอบคุณค่ะ
จูจู จู จูนกมันเฝ้าจูหาชูมัน ทำเสียงดัง สงสารนึกอะไรใจ ปะไรไฟรักรัก เจ้าใหญ่ไม่เห็นใจเมตตา ความรักกันรักมันก็มีแต่จ้าจ้าไม่มีบางยาเสนอลอยเร็วคน ดวงใจเอ๋ยนกมันเหมือนพี่เฉลยเอ่ยคำ พูดไปแล้ว พูดไปแล้วพี่จำไม่ต้องพูดซ้ำดวงใจ ของพี่อยู่ที่ฉะเชิงเทรา
ตัวอยู่พินอยู่สมุทรสาคร
พี่มาเจอคนงามคนงามมาเที่ยวดาวคะนอง
เจ้าก็เป็นของน้องมาพบพี่ที่ทับน้องก่อน
อยากไปอยู่ยามที่สมุทรสาคร
อย่ามาว่าวอนพูดมากลัวไม่จริง
อะไรเนี่ย นี่หนอนโดนขี้เถ้าอ่ะ
หล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรู้
หล่อจริงๆนะเนี่ย เมื่อวานแว้นไปปากเกร็ด เมื่อวานแว้นไปปากเกร็ดสาวสาวสังเกตถามณเดชน์ใช่ไหมเนี่ย ปอ หล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ย เมื่อวานแว้นไปบางบอน เมื่อวานแว้นไปบางบอนสาวสาวงามงอนบอกกกใช่ไหมเนี่ย แรงดึงตะก้อยเฉียบขาดไว้ไว้ปาดเดียวเดียวฟาดรถตูดคนดีปีไม่โชว์พังเต็มพี่ยาวก้อยเห็นกัดฟันออกปาดลูกปอดหยุดจามไล่เม็ดน็อตเลดโอเช็ดปั๊มลอยอิตาลีจากทั้งฮีโร่เคอาโทเตโชพี่ใหญ่ดียังไงดีโอโทที
ใครจะโดนรบกวนก็จะชวนมารุมหัวใจ แต่คิดว่าช่วยหน่อยกันแล้วกัน ก็จะชวนเธอมารักกันถูกใจเธอมาตั้งนานรู้ไหม ใครจะโดนรบกวนก็จะชวนมารวมหัวใจ แต่คิดว่าช่วยหน่อยกันแล้วกัน โอ้ย ไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หายคันจริงมันคันอยู่ข้างในคันหูที่ไรคนลุกทุกที อาบน้ำกระหัวน้ำของเขาหนูก็เอาสำลีปั่นอย่างดี ปั่นจนแม่ขยันคัน จะหลับจะนอนมันจี๊ดจานเหลือทีคันหูทุกทีคนลุกคนชา จะเอาอะไรจะยกให้ทันที จะกินถูกเป็นยาดี ก็ให้ฉีดยาสักทีสองทีถ้ายาเขาดีหูคงหายคัน
รู้ไหมเวลาเธอไม่อยู่ ฉันนี้เจ็บลึกๆในใจ ฉันหมดกังวลเมื่อไหร คล้ายๆจะเริ่มแพ้ใจตน แต่ตอนนั้น
ก็เคยมี แต่เดี๋ยวนี้มันกลับจำถึงคน ตั้งแต่นั้นโลกก็สับสน ใจมันล้นล้อสิ้นดี หากวันนี้ได้รักเพิ่มอีกที ฉันนี้คงไม่ตาย กำลังใจฉันไม่มี หากวันนี้ได้รักเพิ่มอีกที พี่คงไม่ตาย ก็ขอเพียงกลับมาขึ้นมาดังเดิม แค่มาเติมน้ำใจเราพอ
รักเธอสดใส มอบรักให้เธอ ใจฉันเหนื่อยลอย หากเธอยังคอยฉันคอย ใจ พบนาฬิกา แอบมาพบเธอ เจอกันทุกที่โสภีงามแท้ ไม่แพ้เทวี จันทร์สีผ่องเพ็ญ เธอคงมองเห็น ฉันเป็นยอดชาย
在春风里，
เฮ้ย
โอ้ยสองพันเลยสองใบสองใบ สามใบ ไม่เอาเขาบอก
น้อยไป น้อยไป
ไม่เอา
ไม่เอา
我一时想不起。
在梦里，梦里กว่าถ้อยคำเปรียบเปรย ที่พันละนาเปรียบเปรย แต่ไหนอื่นมีแสนบ่แม้นได้เลยคำนี้สุภาพถ้อยเอ่ยเปรียบเปรยงามล้ำได้ราคา หากให้แม้นเที่ยวไปได้เห็นซึ่งตา เขาคงจะจำติดตา ตรึงอุราที่เคยเสื่อมคลาย
แป๊บเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอนั้นโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน อย่ารู้ว่ามันไม่มีไม่มีนะ อย่าบอกน้อยเข้ามาใน ตา หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แล้ว
1,100 1,100 1,100คนละ500
หากเธอต้องสิ้นที่มือดีเข้าไป
เฮ้ยลีลาลีลาลีลา หน่อยหน่อยหน่อยรับหน่อยรับหน่อย
กำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา วันนี้ เห็นหน้า ไปกับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร ของกันขอสักจากแต่ไม่ยอมจ้างคุณค่าตกลงกัน ถึงเธอกับฉันอันที่จริงแล้วก็มีหัวใจกันแล้วทำไมเธอกับฉันคอยกันกันทุกทีเลยไปเธอก็เสือฉันก็สิงอันที่จริงไม่มีอะไรรักกันแต่ทำไมเป็นอย่างนี้ ฉันกับเธอต้องเจอกันอีกนานเท่าไหร่ แล้วเมื่อไหร่จะถึงวันนี้ ฉันก็ยอมเธอก็ยอมให้มันจาก จะให้ดีเธอยอมก่อนตกลงไหม
เส้นทางที่เราจะมุ่งไป ราวมากมายในชีวิต หนทางที่เดินฉันลิขิตเอง คือความสดใสของวัยรุ่น เรามี บางครั้งฉันกำหนดเองในเส้นทางเดินของใจ เองไม่มีใครมาลากไปเดินเดินของใครของมันและฉันกับเธอจะไปด้วยกันที่ไปพร้อมกันจักรยานสีแดง ที่อยู่ไกลในใจมีแม้นานกี่ปีจะไปถึง ยากเย็นแค่ไหนไม่คำนึง ไปเจอวันที่สวยงาม ไม่ทำมาหลายปี จะตักร้อนตอนข้าวไม่ดีช่ว
หำสักทีอยากมีเมียสักคน โดนไหมครับ ท่านไหน พอผมสลัวสลัวรู้ตัวว่าต้องร้องไห้ไม่อยากให้ใครเห็นน้ำตา อยากเมาให้พัก รถไม่ใครขับจับแท็กซี่มา หัวใจที่โดนหักหลังโอ้พังเสียไม่เป็นท่าพี่เลยจะมาเมาให้กระจาย คืนนี้พี่เป็นราชา ราชันอกหักแห่งอาณาจักร
ฉันได้ไหม มันเป็นความจริงหรือว่าฉันคิดมา ใจฉันเริ่มจะหวั่นไหว
รำพึงกับรวงข้าวหล่น บน อยู่กลางท้องนา ควรตามสายลมมา บอกเธอว่าคิดถึง